ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมคะก็ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยง เหมือนเช่นเคยนะคะก็ มาเก็บภาพบรรยากาศ ยามเช้าเช้านะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้คนมาขอโชคขอลาภนะคะ เดี๋ยวแอดจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะมาตามตัวเลขของหลวงตาให้นะคะเพราะว่า หลวงตาก็ฝันได้อีกแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ งวดที่ผ่านมาหลวงตาก็บอกเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชมคะก็ งวดที่ผ่านมาหลวงตาก็บอก หกสี่เจ็ดแล้วก็ เมียพี่แสรก็บอกสี่แปดนะคะแล้วก็หลวงตาก็บอกอีกว่าที่ไปนอนโรงพยาบาลวันนั้น นอน ชั้นสองแล้วก็เตียงยี่สิบสี่แล้วก็อายุหลวงตาก็ห้าสิบแปดนะคะท่านชมแต่ว่าตัวเลขที่เข้าก็คือเตียงยี่สิบสี่นะคะเป็น ตัวเลขเตียงที่นำโชคจริงๆนะคะท่านชมคะแล้วก็ หกสี่เจ็ดก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนำไปตัดหน้าตัดหลังเอาก็ คงจะโชคดีไปกับหลวงตากันนะคะท่านชมคะ ก็วันนี้เดี๋ยวแอดจะตามตัวเลขหลวงตาให้นะคะเพราะว่า แอดได้ข่าวมาว่าหลวงตาก็ฝันได้อีกแล้วนะคะท่านชม เมื่อคืนวันพระนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแอดจะมาถามหลวงตาให้ในวันนี้นะคะ ค่ะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตามแอดไป ฟังความฝันของหลวงตาพร้อมกันเลยนะคะท่านผู้ชมคะตามไปเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังความฝันของหลวงตาพร้อมกันเลยนะคะท่านผู้ชมคะ ก็วันนี้แอดก็ มาตามต่อตัวเลขของหลวงตาให้นะคะ ค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงตา
เจริญพรโยม
ค่ะแอดได้ข่าวมาว่าหลวงตาฝันดีอีกแล้วใช่ไหมคะหลวงตา
ฝันดีแต่เมื่อวันพระนู่นน่ะวันพระใหญ่
อ๋อฝันเมื่อวันพระใหญ่ใช่ไหมคะ
เอองวดที่แล้วถูกไหม
ก็แอดก็ได้ลงคลิปของหลวงตาก็เข้าค่ะ
สี่หก สี่หกเจ็ด แต่ใครใครซื้อสอง
ไม่ใช่หกหลวงตาบอกหกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ดเออแล้วใครใคร
แล้วก็ เมียพี่แสรบอกสี่แปด
สี่แปดเออ
แล้วก็เตียงยี่สิบสี่อายุห้าสิบแปด
เออ เออ
ก็เข้าทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะหลวงตาเนาะ
เออ
จ้ะ แอดคิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านน่าจะโชคดีกันหลายต่อหลายท่านนะคะหลวงตาจ้ะ
เออคือคือ
ก็อยากจะมาตามต่อตัวเลขของหลวงตาอีกค่ะ
เออ เมื่อคืนวันพระ
ค่ะ
เมื่อวานเมื่อเมื่อวันพระใหญ่วันพระอะไรวันพระวันวันโกนเนาะ
ค่ะวันโกนค่ะหลวงตาจ้ะ
วันโกน อาตมานั่งสมาธิในห้องในตรงนี้แหละออกมาออกมานั่งในออกมาจากกุฏินั่งตรงนี้
อ๋อ
นั่งในห้องมัน ร้อน
จ้ะ
ออกมานั่งข้างนอกสบายสบาย นั่งได้สักแป๊บเดียวสักครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
เห็นหมามันเห่าหมามันเออเออมัน
หมาหอน
ทำ ทำเสียงอ่ะ
อ๋อ
ทำเสียงนี่นะ อาตมาก็ไม่ได้ดูอะไร อาตมานั่งสมาธิอย่างเดียวนั่งสมาธิ เห็นพอนั่งสักได้สักครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
น้องชายอาตมามาบอก
อ๋อพี่เสรใช่ไหมคะ
ไอ้งวดที่แล้วมีโชคมีลาภไหมหลวงพี่
อ๋อค่ะ
โอ้หลวงพี่ไม่ซื้อหรอกไม่ซื้อหรอกบอกแต่ญาติโยมเขาซื้อ
จ้ะ
หลวงพี่ไม่ซื้อหวยหรอกไม่ซื้อลอตเตอรี่หรอก
อ๋อ
พระเล่นที่ไหน เป็นอย่างนี้
ค่ะ จ้ะ
งวดนี้เอาไหมเอา
อ๋อพี่เสรพูดแบบนี้จริงๆอ๋อค่ะหลวงตา
เออ แล้วเมียเขาด้วยว่า ลุงให้แล้วไม่เอา เขาว่า
อ๋อ จ้ะ
ลุงให้แล้วไม่เอาอุตส่าห์ หนูทำให้ลุงเป็นไปนอนโรงพยาบาลแต่ไม่เอาสักที
อ๋อ
นั่น เตียงยี่สิบสี่เนาะ
จ้ะก็เตียงยี่สิบสี่ก็เข้าเลขล่างเนาะหลวงตาเนาะ
เออ <coughs> เลขล่าง
ค่ะ
วันนี้ลุงลุงเอาไหมเอาอีกแหละเอาทั้งนั้นเนี่ยอาตมาเออลุงลุงไม่ซื้อหรอกแต่บอกญาติโยมให้เราไปซื้อ
อ๋อ จ้ะ
ให้มาสร้างนี่ให้เสร็จ
ค่ะหลวง
ช่วยกันสร้างให้เสร็จ
ใช่ค่ะหลวงตา
อาตมาเขาบอกญาติโยมทุกคนแล้วถ้าเขาถูกเขาก็มาทำบุญ
จ้า
ถ้าเขาไม่ถูกเขาก็ไม่ทำบุญ
ถ้าไม่ถูกก็ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีปัจจัยทำบุญหรอก
ตังค์เนาะหลวงตาเนาะ จ้า
นั่นแหละบอกญาติโยมมาบอกญาติโยมควรบอกเองให้บอกเขาตรงๆหน่อย
ค่ะหลวงตา
แล้วก็เขาเขียนให้
เขาเขียนให้ใช่ไหมคะ
เออไอไอเมียเขาก็เขียนให้
อ๋อ
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
เออ
เมียพี่พี่เรียนเนาะ
เออ
เมียพี่เสรชื่อพี่เรียนนะคะก็เขียนให้สี่หนึ่งเจ็ด
เออ สี่หนึ่งเจ็ด
ค่ะหลวงตา
แล้วก็ เขาก็มามาผมเขียนบ้าง แฟ
พี่เสรบอก
เออ
อ๋อ
เจ็ดสี่
พี่เสรเขียนเจ็ดสี่แต่ว่างวดนี้เมียก็บอกสามตัวเนาะสี่หนึ่งเจ็ด
เออ สี่หนึ่งเจ็ด
ค่ะ
แต่ ไอ้แฟนมึงบอกว่ามากูเขียนให้บ้าง เจ็ดสี่
อ๋อ พี่แสรก็เขียนให้เจ็ดสี่
เออ
คือฝันหรือว่านั่งสมาธิคะหลวงตา
ฝัน
ฝันในความฝันเนาะหลวงตา
เออ ฝันฝันเลยอันนี้
ฝันในคืนวันพระเนาะหลวงตาเนาะ
ไม่คืนวันพระเลย
ค่ะ
ไอ้งวดที่แล้วก็ไม่เอากับเขา
อ๋อ
พาไปเลี้ยงลูกก็ไม่ไป
จ้ะ
ไอ้เล็ก ไอ้โชคลาภก็ไม่เอา อยู่อยู่ได้ยังไงเขาว่า
อ๋อ จ้ะ
เขาอยู่ได้แหล้ว เอชาวบ้านว่าถวายฉันฉันได้แล้วอาตมาพูดอย่างนี้แหละอืม
จ้ะหลวงตาก็ได้บอกให้ญาติโยม
อืม เออ
ซื้อเนาะแต่ก็ถ้าใครโชคดีก็คงจะได้ซื้อเนาะหลวงตาเนาะใครมีบุญวาสนาก็คงจะเอาตัวเลขของหลวงตาที่ว่าบอกเมื่องวดก่อนก็
บอกให้ญาติโยม เออ นั่นแหละ เออ นี่เขาจุดให้เลยนะโยมนี่
อ๋อค่ะ
นี่
งวดนี้ก็ได้อีกแล้วเนาะหลวงตาเนาะค่ะ
นี่นี่อาตมาจุดไว้นี่อืม
อ๋อจ้ะ ค่ะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมหลวงตาก็ฝันเมื่อคืนวันพระนะคะท่านผู้ชม พี่เรียนเป็น เมียพี่แสรเนาะ
เออมีอะไร
งวดนี้พี่เรียนก็ให้สี่หนึ่งเจ็ดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าพี่แสรก็ให้เจ็ดสี่นะคะ
เจ็ดสี่
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมลอง นำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าจะเป็นตัวเลขที่มีโชคอีกนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาตัวเลขก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชมลองจับคู่ดูนะคะว่าตัวไหน น่าจะมาบ้างนะคะท่านผู้ชมก็ให้พิจารณาเอา ด้วยนะคะเผื่อว่า จะเป็นตัวเลขที่มีโชคอีกนะคะท่านผู้ชมแอดก็ อยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังนะคะเผื่อว่าจะโชคดีไปกับหลวงตาอีกนะคะ
นี่น้อง คนที่ถูกหวยคนที่ถูกหวยอ่ะ
คนที่ไหนคะหลวงตา
คนอำเภอปราสาทเขาซื้อมาถวายแล้วก็
อ๋อ
เขาเห็นเรียนอยู่ในนั่นแหละ
เห็นที่ไหนคะหลวงตา
ที่ที่บ้านเขา
อ๋อเขา
เขาโทรมาเขาโทรมาบอก
ฝันหรือว่าเขาฝันหรือว่าเห็นจริงๆคะ
ลูกเขาเห็นแม่จะไปเลยวันนี้
ลูก
ตอนที่เอาเสื้อเอาชุดคลุมมาถวายอ่ะ
อ๋อ จ้ะคือคือมีคนเห็นพี่เรียน
ลูกเขาลูกลูกลูกคนที่เอาชุดมาถวายเลย
ไปหา อ๋อลูกคนที่เอาชุดมาถวายเห็นพี่เรียน
แม่ อย่าเพิ่งไปด้วยวันนี้
อ๋อค่ะ
หนูเห็นคนในยืนอยู่ข้างหลังแม่
อ๋อ
ผมยาว
จ้ะ
ผอมๆหน่อยเขาว่า
ค่ะ
โทรบอกอาตมาเมื่อคืน
อ๋อโทรมาเมื่อวานเหรอคะ
เมื่อวานเขาเอาชุดมาถวาย
อ๋อคน
ชุดคลุม
คนมาจากอำเภอปราสาทเนาะ
อำเภอปราสาท
จ้ะเขาเขาถูกหวยใช่ไหมคะหลวงตา
ถูกหวย
ถูกเยอะไหมคะ
ถูกประมาณ สี่สิบบาทสามสิบบาทมั้งสามตัว
อ๋อแต่ว่าเขา เขาได้เลขจากหลวงตาใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ก็เลยโชคดีเนาะหลวงตาเนาะ
เออ
วันเมื่อวานเนาะที่ว่าเอาชุดมาถวายนะคะท่านชมเนี่ยนะคะเป็นชุดคลุมท้องเนาะ
อืม อืม มือมือเละมือเละอยู่ห้องเละ
อ๋อ เนี่ยนะคะท่านชมก็ราคาชุดก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเก้านะคะท่านชมก็ มีผู้โชคดีซื้อชุดมาถวายพี่เรียนนะคะท่านผู้ชม
ชุดในคุมท้องอ่ะท้อง
คลุมท้องเนาะ
เออท้องท้องโต
เพราะว่า เขา เห็นเนาะเขาเห็นด้วยเนาะหลวงตาเนาะ
เออ เขาเห็นด้วย
จ้าแล้วก็มีโชคก็เลยซื้อมาถวายนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมว่าจะชอบตัวไหนกันบ้างนะคะก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะ งวดนี้ก็ขอให้โชคดีอีกนะคะหลวงตาเนาะหลวงตาค่ะ
เออเออเออเจริญพรเจริญพรโยม
ค่ะขอบคุณค่ะหลวงตาค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพรโยมสาธุสาธุ อ่าเลขไม่กี่บ